สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ สาวอุบลแชร์ข่าวค่ะ อัปเดตหลังบ้านค่ะ ตอนเย็นๆค่ะ หลังเลิกงานค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแลงค่ะ สาวอุบลมาอัปเดตบรรยากาศหลังบ้านค่ะ นกกำลังเข้ารังค่ะ เสียงนกแจ้วๆค่ะ นกมันมานอนต้นไม้ ต้นไม้หลายจ้า มื้อนี้ท้องฟ้าคือจั่งพายุจะเข้าล่ะค่ะ เต็มไปด้วยเมฆ อัปเดตแลงๆค่ะ ซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ เลิกงานมาก็มาอัปเดตหลังบ้านให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังแรงใจสาวอุบลด้วยเด้อค่ะ เลิกงานมาแล้วค่ะมื้อนี้ร้านยุ่งค่ะ busy busy ทำงานร้านนวดสปาร้านจีนค่ะ ลูกค้าเข้าแต่เช้าเลยจ้า เข้าตั้งแต่เช้าเลย ร้านเปิด9 โมงเข้าแต่9 โมงค่ะฮอด4 โมงแลงสุดจุดปุดเลยบ่มีลูกค้ามาอีกก็เลยเลิกเร็วค่ะ ออกจากร้านก็5 โมงครึ่งฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ สาวอุบลก็มาอัปเดตหลังบ้าน บรรยากาศเย็นๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆสุผู้สุคนได้รับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขาให้กำลังใจกัน ฝรั่งคุยกันอีหยังแถบาดนี้ดังแฮงแท้อยู่หนทางพุ่นลมว่อยๆ พยากรณ์ล่วงหน้าฝนจะตกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าทรงทำท่ามาแล้วเด้อจ้า ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆ มื้อนี้สาวอุบลลาไปก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ กด love กดไลค์กดแชร์ให้สาวอุบลแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอุบลนะคะเนาะมื้อนี้ลาไปก่อน Thank you for watching my channel, everyone. See you next time. Bye bye.